ผมคิดว่าปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเรา ยังจะต้องมีการแก้ไขอีกมาก ผมคงขออนุญาต นำพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ตรัสเอาไว้ว่าพระองค์จะปกครองแผ่นดินโดยธรรมให้หน่วยงานราชการหรือองค์กรต่างๆ ได้นำมาปฏิบัติจะช่วยสามารถแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้มาก ถ้าเราสามารถทำได้อย่างนั้นประชาชนคงจะมองเห็นความเที่ยงธรรม ความโปร่งใสจะมีมากขึ้น การ จะใช้กฎหมายเนี่ยมันต้องมีความเสมอภาค มีความยุติธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ใช้กับทุกระดับชั้นอย่างเท่าเทียมกัน แล้วจะโอกาสที่จะปลุกกระแส หรือว่าโอนเอียงบิดเบือนประเด็นก็จะลดน้อยลงทันที